สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับก็นำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ วันนี้ก็มีชาวบ้านนะอยู่ที่บ้านหนองค้าหมู่ที่ห้าตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมบอกว่า เดือดร้อนหนักสองร้อยกว่าครัวเรือน จากเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะนะฮะ และควันพิษเนี่ยมันก็ลอยปกคลุมนะครับชาวบ้านก็ต้องทนสูดดมอีกทั้งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาขยะส่งกลิ่นเหม็นมานานหลายปี นะวิงวอนให้มีการย้ายบ่อขยะเนี่ยออกห่างไกลชุมชนนะครับ โดยชาวบ้านที่บ้านหนองค้าหมู่ที่ห้าตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะ ก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้มันมีเหตุการณ์ที่ไฟไหม้บ่อขยะ เป็นขยะลักษณะเป็นบ่อฝังกลบของทางเทศบาลเมืองนครพนมอยู่ในเนื้อที่ประมาณเจ็ดสิบไร่นะครับและตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรและได้เกิดเหตุเพลิงไหม้มาตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ เนื้อที่ของบ่อขยะที่โดนไฟไหม้เนี่ยลุกลามประมาณกว่าสิบไร่ และส่งผลนะทำให้เกิดควันพิษมีกลิ่นเหม็นไหม้ในรัศมีประมาณห้ากิโลเมตรครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะฮะ นี่นะฮะ ขณะเดียวกันทางเทศบาลเมืองนครพนมก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยระดมเอาเครื่องจักรรวมทั้งรถน้ำดับเพลิงเนี่ยพยายามจะควบคุมไม่ให้มันลุกลามนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่กว้างแล้วก็มีกองขยะเนี่ยสูงใหญ่นะฮะ เพราะว่า มีการเอาขยะจากตัวเมืองนครพนมเนี่ยมาทิ้งเนี่ยวันละหลายสิบตันนะครับ นี่นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเนี่ย ได้รับผลกระทบมานานหลายปีแล้วจากมลภาวะทั้งทางอากาศทางน้ำเนี่ยกลิ่นก็เหม็นนะครับเนี่ยนะฮะ คือเวลามีลมพัดมาเนี่ยกลิ่นขยะเนี่ยโชยมาถึงที่บ้านเนี่ยนะก็ต้องใส่แมส แม้กระทั่งตอนนอนยังต้องใส่แมสนอนก็หายใจลำบากนะฮะ เคยร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเทศบาลเมืองนครพนมขอให้มีการแก้ไขย้ายจุดทิ้งขยะแต่ก็ยังไม่รับการแก้ไขเอาเดี๋ยวลองฟังชาวบ้านหน่อยครับ
เป็นปีมาสิโดนไปนี่เนาะมันก็
นี่แหละว่าเม็ดแล้วนี่น้ำปลาหยานี่บ่เห็นหลังเฮือนเลยปลาหยานี่ก็
บ่เห็นเลยวานนี่
เหม็นบ่กลิ่นมัน
เหม็นทั้งเหม็นทั้งเพียงแล้วอุ้ย
กินข้าวกินน้ำเฮาอยู่จังไดบัดนี้ครับ
ก็บ่ได้นั่นแหละเข้าในเฮือนพุ่นแหละปิดประตูพันนั้นพุ่นแหละคันเฮือนบ่มีลมมันเออ
อยู่นี่แหละ
เดือดร้อนเนาะยายเนาะ
ใครแน่ เดือดร้อนยังว่าโอ้ยบัดนี้นาข่อยพออยู่ใกล้เนาะสิ
อืม
ดำนาไม่เมื่อยสิขึ้นมาโอ้ยจากเช้ามีแห้งมันกินเวลาลงมาสิโอ้ลงมาสิโอ้ยเมื่อยว่า
อืม คือให้คนเมืดเมืองมาทิ่มใส่เฮานี่
งั้นแหละบัดนี้
บ่บ่อยากพอใจปานใดเนาะยายเนาะ
บ้านอันนี้แหละมันกระทบกระดกระโด
อืม
มันจะเต็มเลย
โอ้
กลางคืนนี่เป็นอะไรกลิ่นแห้งบ่
กลางคืนกลางคืนก็บ่ให้เว้าและกลางคืนเอาแม็กนี่แหละใส่นี่คือตาย
ใส่แมสนอนบ่
ใส่แม็กนอนแล้วหันใจก็พันยากบัดนี้หัน
อ๋ออยากให้ย้ายบ่
อยากให้ย้ายเดี๋ยวนี้หันอยากให้ย้ายเอาไปใส่ก็เอาไป
บ่
ควันมันมาบ่
มันมาบัดคนมาหลายๆผมก็ใส่นะ
อ่า
คนเดียวไปที่มันคุณว่า ดึงแบ็คขึ้นใส่ไว้ที่ไหนก็ได้ใส่อยู่เลย ปิดประตูแล้วครับ
อ๋อ
มันผมเรือมันกันลมคันลมพัดออกนี้
ได้ อืม คันลมมาก็
ลมมันตีออก
เข้าเต็มเต็มบ้านเลย
ครับ ลมมามันไล่เข้าพุ่นอ่ะ
อืม
พุ่นเข้าได้ทั้งทั้งบุญควันอ่ะ
ไหลเข้าในเฮือนเลยเนาะ
แล้วมันก็ไปคนว่าอยู่ในเฮือนพุ่นละบัดนี้
อืม
โอ้บวยบวยเลยนี่
กระกระทบหลายเนาะ
ครับ
อ๋อ
หลายอย่างอันนี้สิ
อืม
มันใกล้โพด
นี่นะครับชาวบ้านบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่เกิดไฟไหม้บ่อขยะเนี่ยน่าจะมีคนเนี่ยไปลักลอบจุดไฟนะฮะตอนนี้ก็โหเดือดร้อนหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ล่าสุดครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องการดับเพลิงของเจ้าหน้าที่นะฮะ ซึ่งก็มีนักดับเพลิงบางคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุหกล้มขณะเข้าดับเพลิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเศษแก้วบาดนิ้วนะครับ ทางผู้ว่าก็สั่งการนะครับให้นะฮะเข้าไปดูแลชาวบ้านอย่างใกล้ชิดนะฮะ แล้วก็เนี่ยบอกว่าอุปสรรคสำคัญก็คือลมฮะที่มันโหมมาแล้วก็กระพือให้ไฟเนี่ยดับยากนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกำลังเนี่ยเข้าฉีดน้ำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสามารถ ควบคุมเพลิงได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังเหลือเนื้อที่ที่โดนเพลิงไหม้อยู่อีกประมาณหนึ่งไร่ก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้ คาดว่านะฮะ ภายในวันนี้เนี่ย ไอ้ไฟที่อยู่ใต้กองขยะน่าจะสงบลงนะครับแต่ยังต้องติดตามดูอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ วันเพื่อให้มั่นใจเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
รวมทั้ง
ครับ
วันนี้วันที่สี่นะ เรามาดูก็ประเมินแล้ว วันนี้ไม่มีควันนะ
ครับ
วันที่สองที่มาเนี่ยควันเยอะมากนะ
ครับ
น่ากลัวมาก แต่วันนี้มา
ครับ
ก็น่าจะดับได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคาดว่าวันนี้น่าจะ
ครับ
เขาเรียกอะไรปิดจ็อบได้แล้วปิดจ็อบได้แล้วนะก็ก็ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะวันนี้เราคงจะสามารถปิด
ครับ ครับ
จบภารกิจได้ในวันนี้นะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานนะที่ได้ เขาเรียกอะไรบูรณาการร่วมกันนะได้เสียสละ
ครับ
ช่วงปีใหม่นะมาช่วยกันดับเพลิง
ครับ
รวมทั้งผู้นำชุมชนด้วยนะกำดาว
นี่นะครับ
ครับ
ซึ่ง
เอ่อเขาบอกว่าเนี่ยบ่อขยะที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อปี หกห้า นะ ย้อนไปฮะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคยเกิดเพลิงไหม้บ่อขยะ ของเทศบาลเมืองนครพนมมาแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาในการดับไฟนานถึงเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเกิดจากมีคนเก็บขยะแอบจุดไฟแล้วควบคุมไม่อยู่นะฮะ ตอนนั้นก็มีการดำเนินคดีกับคนที่จุดไฟแล้วนะครับ และล่าสุดนะฮะ มาผ่านมาสองปีมาเกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ ทีนี้ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบนะฮะว่ามีใครเนี่ยมาจุดไฟ นี่นะฮะเขาบอกมีกล้องวงจรปิดอยู่ อ่ะ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมฮะช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับก็ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปที่กล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับ ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งข้อมูลมาทางเพจบรรจงชงข่าวนะครับคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ